มะเร็ง เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเป็นอันดับที่2ของสหรัฐ งานวิจัยอย่างหนักต่อต้นกำเนิดและพัฒนาการก่อให้เกิดความก้าวหน้าอันน่าทึ่งทางวิทยาศาสตร์ และคงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการค้นพบอันยิ่งใหญ่ต่อไปของเรา เพื่อจะหาคำตอบเรื่องนี้ผมไปพบกับนักวิจัยโรคมะเร็งรางวัลโนเบล2คนคือไมเคิลบิชอปและฮาโรวามัสที่ศูนย์มะเร็งเมโมเรียลสโลนเคเตอริงในนิวยอร์ก วามัสและบิชอปผนึกกำลังกันเพื่อวิจัยมะเร็งในยุค 1970 ในช่วงเวลานั้นมีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับสาเหตุของโรค
เซลล์ร้ายมีความซับซ้อนมากครับมันไม่ใช่แค่เซลล์ที่แยกตัวโดยไม่รู้จบเท่านั้นแต่เป็นเซลล์ที่รุกรานได้ด้วยมันจะลามเข้าในเส้นเลือดใหม่ๆศักยภาพของมันซับซ้อนมาก
มีทฤษฎีหนึ่งที่กล่าวถึง louse sarcoma ไวรัสมันคือไวรัสที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งในไก่ เมื่อไวรัสจู่โจมเซลล์ของไก่ มันจะสอดวัสดุพันธุกรรมเข้าไปใน DNA ของพาหะ ตามทฤษฎีนั้น DNA ที่มีไวรัสจะกลายเป็นพาหะที่สร้างมะเร็งขึ้นมา ทฤษฎีที่2กล่าวว่าเมื่อไวรัส louse sarcoma สอดวัสดุพันธุกรรมเข้าไปในเซลล์พาหะแล้ว ยีนที่ก่อมะเร็งไม่เกิดการตื่นตัวแต่จะอยู่นิ่ง จนกระทั่งมีปัจจัยภายนอกเข้าไปกระตุ้นอย่างเช่นสารเคมีอันตรายรังสีหรือแม้แต่การติดเชื้อ ยีนก่อมะเร็งเหล่านี้เรียกกันว่าออนคายีนซึ่งเป็นจุดสนใจของวามัสและบิชอป
คำถามพื้นฐานคือเซลล์มนุษย์จีโนมมนุษย์จะมียีนส์ที่สามารถกลายเป็น oncogenes เพราะไวรัสได้หรือเปล่า
อย่างเช่นยีนที่ก่อเนื้องอกหรอครับ
ยีนส์ก่อเนื้องอกยีนส์ก่อมะเร็งจะมีพวกมันอยู่ในนั้นหรือเปล่า
แล้วคุณเจออะไรบ้างครับในนั้น
เราเริ่มจากไก่เพราะนั่นคือที่มาของไวรัสนี้ดูว่ามียีนส์ในไก่หรือเปล่าจากนั้นก็ไปดูว่ามียีนส์ในนกในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในมนุษย์ที่เกี่ยวกับยีนส์ก่อมะเร็งไวรัสเราสโคมา
สิ่งที่เราทำอยู่นี่คือ สร้างโมเลกุลที่มีกัมมันตรังสีซึ่งสามารถใช้เป็นเครื่องทดลองเพื่อตั้งคำถามว่าออนคายีนของ louse sarcoma ไวรัส จะเหมือนกับยีนธรรมดาที่พบในโครโมโซมของไก่หรือไม่
คำตอบคือใช่
นี่เป็นการค้นพบที่สำคัญ วามัสและบิชอปพบว่ายีนที่ก่อมะเร็งนั้นมีอยู่แล้วใน DNA ของเซลล์ไก่ที่ปกติและไม่มีโรค แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือพวกเขาพบมันใน DNA ของมนุษย์ด้วยซึ่งนั่นเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเมล็ดพันธุ์มะเร็งอาจจะอยู่ภายในเราแต่ละคนที่ระดับเซลล์อยู่แล้วแต่รอที่จะถูกกระตุ้นขึ้นมา